เพื่อนๆรู้ไหมคะว่า อวนติดตาปลาและอวนจมปู เป็นเครื่องมือประมงที่ห้ามทำการประมงติดชายฝั่งทะเล ก่อนอื่นเลย ในเขตชายฝั่งทะเลสามารถทำประมงพื้นบ้านได้แค่อย่างเดียวเท่านั้น แต่อวนติดตาปลาและอวนจมปู ถูกห้ามไม่ให้ทำการประมงในเขตชายฝั่ง ในประกาศกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เรื่องกำหนดเครื่องมือทำการประมง วิธีทำการประมง และพื้นที่ทำการประมง ที่ห้ามใช้ทำการประมงในเขตทะเลชายฝั่ง ในมาตรา 71 วรรคที่ 1 ข้อที่ 2 เพื่อนๆรู้ไหมคะว่า เขตทะเลชายฝั่งคืออะไร ถ้าอยากรู้มาฟังกันทางนี้ค่ะ เขตทะเลชายฝั่งกำหนดให้ทะเลชายฝั่งมีระยะนับจากแนวชายฝั่งทะเลออกไป 3 ไมล์ทะเล เว้นแต่ในกรณีที่มีความจำเป็นเพื่อประโยชน์ในการบริหารจัดการทรัพยากรสัตว์น้ำ อาจออกกฎหมายกระทรวงกำหนดให้เขตทะเลชายฝั่งในบริเวณใด มีระยะนับจากทะเลชายฝั่งออกไปน้อยหรือมากกว่า 3 ไมล์ทะเลก็ได้ แต่ไม่ต้องน้อยกว่า 1.5 ไมล์ทะเล และไม่เกิน 12 ไมล์ทะเลนั่นเองค่ะ อวนติดตาปลา หมายถึง เครื่องมือประมงที่มีลักษณะเป็นผืนอวนคล้ายสี่เหลี่ยมผืนผ้า วิธีการใช้เครื่องมือ จะวางขวางหรือปิดล้อมสัตว์น้ำเพื่อให้สัตว์น้ำว่ายชน หรือพันตาอวน ยกตัวอย่างเช่น อวนลอยปลาอินทรี อวนลอยปลาทู อวนลอยปลากระพงขาว อวนปลาหลังเขียว อวนจมปู ลักษณะของอวนจมปูนั้นเป็นอวนไนลอนสีฟ้าหรือเป็นเส้นเอ็นใสๆ เวลาอยู่ในน้ำแทบจะมองไม่เห็น มีการใช้ลูกตะกั่วไว้ด้านล่างของพื้นอวน เพื่อถ่วงอวนด้านล่างให้ตกสู่พื้นดิน ส่วนอวนด้านบนจะใส่ลูกทุ่น เพื่อให้อวนด้านบนลอย เพื่อให้มองเห็นอยู่ในทะเล ส่วนมากชาวประมงจะเน้นจับปูม้าเป็นหลักค่ะ ยกตัวอย่างการจำลองเหตุการณ์กันค่ะ นายเอออกเรือประมงจากแนวชายฝั่งไปทำประมง 4 ไมล์ โดยใช้เรือประมง 10 ตันกอสออกไปหาปลา ใช้เครื่องมืออวนลอยปลาอินทรีในการทำประมง โดยมีความยาว 400 เมตรขึ้นไป เพื่อนๆเดาได้ไหมคะว่า เหตุการณ์นี้ผิดมาตราที่ 71 วรรค 1 หรือไม่ แล้วถ้าผิดจะโดนลงโทษตามมาตรากฎหมายใด ทำผิดกฎหมายมาตรา 71 วรรคที่ 1 เนื่องจากใช้เรือประมงพาณิชย์และอวนลอยปลาอินทรีที่เป็นอวนติดตาปลาในเขตชายฝั่งทะเล และจะโดนลงโทษตามมาตรา 146 ผู้ที่ฝ่าฝืนมาตรา 71 ต้องระวังโทษปรับตั้งแต่ 10,000 บาทถึง 100,000 บาท หรือปรับจำนวน 5 เท่าของมูลค่าสัตว์น้ำที่จับได้จากการทำประมง แล้วแต่จำนวนใดจะสูงกว่านั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอของพวกเรา หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะได้ความรู้กันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ